เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะได้มีการเรียกหารือนะคะกับทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลนะคะเพื่อที่จะหาแนวทางการป้องกันปัญหาราคาข้าวของแพงนะคะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นหลังราคาน้ำมันในตลาดโลกมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะทำให้ทางรัฐบาลต้องมีการบริหารจัดการเรื่องของนโยบายพลังงานขณะเดียวกันนะคะผู้ประกอบการสินค้าหลายต่อหลายเจ้านะคะที่ตอนนี้กำลังจะขอให้กระทรวงพาณิชย์นั้นปรับเพิ่มราคาสินค้าของพวกเขานะคะรัฐบาลก็ไม่ต้องการที่จะให้ราคาสินค้านั้นมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเพราะถ้าหากสินค้าแพงขึ้นนะคะผู้บริโภคประชาชนก็จะเดือดร้อนนั่นเองนะคะการหารือในวันนี้มีใครมาหารือกันบ้างแล้วก็แนวโน้มนะคะแนวทางการแก้ไขปัญหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามการรายงานจากผู้สื่อข่าวนะคะคุณฐานิตาบุญล่าค่ะคุณฐานิตาสวัสดีค่ะ คุณฐานิตาคะ
หลังค่ะ หลังจากที่
ค่ะเมื่อ ค่ะเมื่อช่วงเช้ามีใครมาเข้าร่วมประชุมบ้างคะแล้วก็มีมติอย่างไรบ้างคะ
ค่ะทางผู้ที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้นะคะ มีทั้งทางรองนายกและรัฐมนตรีคลังนะคะ คุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะคะ และรัฐมนตรี พาณิชย์นะคะ คุณบุญทรงเตริยาภิรมย์นะคะ รวมทั้ง ทางเลขาสภาพัฒน์เองนะคะ ก็ได้เข้าร่วมประชุมด้วยนะคะ ซึ่ง หลังจากที่ได้หารือกันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังกิติรัตน์ ณ ระนองนะคะ ก็บอกว่าวันนี้ที่ประชุมได้หารือถึงการแก้ปัญหาราคาสินค้าแพงนะคะ ที่จะมีผลกระทบกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนนะคะ ซึ่งทั้งทางกระทรวงพาณิชย์ธนาคารแห่งประเทศไทยและสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ ต่างมีความเห็นตรงกันนะคะ ว่าการปรับราคาสินค้าในตอนนี้นะคะ ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่อยู่ในภาวะปกตินะคะ เพราะหลังจากการที่ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบราคาสินค้าในตลาดสดนะคะ หลายๆแห่งนะคะ ที่มีประชาชนไปใช้บริการเป็นจำนวนมากนะคะ อย่างตลาดเทเวศ ตลาดวงเวียนใหญ่ ตลาดบางแคนะคะ ตลาดมีนบุรีนะคะ พบว่าราคาสินค้าเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะ เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ และตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่พบปัจจัยว่าจะมีความกังวลใดๆนะคะ ต่อราคาสินค้าที่ปรับเพิ่มขึ้นในตอนนี้ด้วยนะคะ แต่ยัง แต่อย่างไรก็ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทางรองนายกและรัฐมนตรีคลังนะคะ ก็บอกว่า ทางนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ ได้สั่งกำชับให้ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ติดตามภาวะราคาสินค้าเป็นรายตัวนะคะ และให้พิจารณาห่วงโซ่อุปทาน ตั้งแต่กระบวนการผลิตนะคะ การขนส่งไปจนถึงมือผู้บริโภคเองนะคะ ว่ามีความผิดปกติในจุดใดบ้างหรือไม่นะคะ ในส่วนเรื่องของราคาน้ำมันปาล์มนะคะ ทางกระทรวงพลังงานเองเนี่ย ก็จะร่วมกับกระทรวงพาณิชย์นะคะในการนำเข้าน้ำมันปาล์มดิบกึ่งบริสุทธิ์จากต่างประเทศจำนวนไม่เกิน
ค่ะ
สี่หมื่น ตันนะคะในราคากิโลกรัมละ สามสิบ บาทนะคะเป็นการทยอยนำเข้าภายในเดือนเมษายนนี้นะคะโดยหากสถานการณ์ราคากลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะก็จะหยุดนำเข้าทันทีซึ่ง ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้านะคะเพื่อที่จะให้เริ่มนำเข้าภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะเพื่อขายให้กับโรงกลั่นและผู้ผลิตน้ำมันปาล์มนำไปผลิตเพื่อจำหน่ายน้ำมันปาล์มในราคาไม่เกินไม่เกินขวดละ สี่สิบสอง บาทนะคะส่วนการจัดสรรปริมาณน้ำมันปาล์มกึ่งบริสุทธิ์นะคะทางสมาคมโรงกลั่นน้ำมันปาล์มจะไปดูแลในเรื่องของการจัดสรรโควต้าให้สอดคล้องกับการผลิตซึ่งมาตรการดังกล่าวนะคะคงยอมรับได้นะคะจะขายน้ำมันปาล์มในราคาที่ทางกระทรวงพาณิชย์ควบคุมต่อไปนะคะทั้งนี้ยังยืนยันอยู่นะคะว่าการนำเข้าน้ำมันปาล์มกึ่งบริสุทธิ์นะคะจะไม่กระทบต่อราคาผลปาล์มดิบในประเทศนะคะเนื่องจากผลผลิตในขณะนี้เนี่ยออกมาน้อยนะคะและไม่ได้ห้ามส่งออกทำให้ยังสามารถขายในราคาตลาดโลกได้นะคะโดยสต็อกน้ำมันปาล์มดิบณขณะนี้เนี่ยก็ยังเหลืออยู่ในสต็อกกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น ตันนะคะซึ่งเชื่อว่าจะเพียงพอต่อการบริโภคภายในประเทศ สองถึงสาม เดือนนะคะและมั่นใจว่าจะไม่เกิดปัญหาการขาดแคลนนะคะ
ค่ะ คุณฐานิตาคะ
คุณ
มีการพูดถึงเรื่องค่าโดยสารไหมคะ เพราะว่าเห็นผู้ประกอบการก็มีการร้องขอให้มีการปรับขึ้นนะคะ
ค่ะในส่วนเรื่องของราคาพลังงานนะคะ ใน มองมองเห็นตรงกันนะคะว่าภาวะด้านราคาพลังงาน ก็ยังคงต้องเป็นที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะคะโดยเฉพาะสถานการณ์ ความตึงเครียดทาง ตะวันออกกลางนะคะซึ่งตอนนี้ก็ คือถือว่ายังต้องจับตามองอยู่ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะทางรัฐบาลเนี่ยจะไม่มีมาตรการในการอุดหนุนราคาพลังงานเพิ่มเติมนอกเหนือไปจากมาตรการที่ได้ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนะคะแต่รัฐบาลลงให้ประชาชน ทางใน ที่เราคิดว่าก็ให้หน่วยงาน
ค่ะ
หน่วยงาน ลดการใช้ นะคะ ให้เนี่ยให้สามารถ
ค่ะ ขอบคุณคุณฐานิตามากนะคะ สัญญาณไม่ค่อยดีนะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าผลการประชุมนะคะ เดี๋ยวน่าจะมีความคืบหน้ามากกว่านี้นะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเรื่องของราคาสินค้านะคะ ก็ยังคงยืนยันนะคะว่าหลายตัวเนี่ยนะคะยังไม่สามารถที่จะอนุมัติให้มีการปรับเพิ่มขึ้นได้นะคะ เพราะว่าไปสำรวจตรวจสอบดูแล้วเนี่ยนะคะ ต้นทุนในการปรับขึ้นน่ะยังไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยกันสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงระหว่างนี้เองทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะมีการเข้าไปดูต้นทุนโครงสร้างของราคาสินค้าแต่ละตัวนะคะ ว่าตัวไหนเนี่ยถ้าหากว่าจำเป็นที่จะต้องให้ขึ้นก็ขึ้น ถ้าหากตัวไหนที่ตรึงได้ช่วยได้ก็จะช่วยนะคะ อย่างน้ำมันปาล์มนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ทางผู้ประกอบการเคยออกมาร้องขอนะคะ ว่าอยากจะขยับขึ้นราคาจาก สี่สิบสอง บาทต่อขวดลิตรเนี่ยขึ้นมาเป็น ห้าสิบ บาทนะคะ ล่าสุดชัดเจนแล้วนะคะ ว่าจะมีการนำเข้าปาล์มดิบมาไม่เกิน สามแสนตันนะคะแล้วก็จะมีการนำมาใช้ตรงส่วนนี้นะคะเพื่อที่จะป้องกันเรื่องของการขาดแคลนน้ำมันปาล์มนะคะนอกจากนี้การหารือในวันนี้นะผู้ชมยังมีการพูดถึงเรื่องเงินเฟ้อด้วยนะคะที่เป็นหัวใจสำคัญเลยเพราะว่าถ้าหากราคาสินค้าแพงขึ้นนะผู้ชมก็จะทำให้เงินเฟ้อนั้นขยับขึ้นตามด้วยนะคะ ที่ประชุมมีการไปสำรวจตรวจสอบดูนะคะว่าแนวโน้มของราคาสินค้าในอนาคตเนี่ยจะทำยังไงนะที่ไม่ให้ขยับปรับขึ้นสูงจนทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะซึ่งหนึ่งในทีมประชุมในครั้งนี้ก็ร่วมด้วยทางแบงก์ชาตินะคะผู้ว่าแบงก์ชาติดร.ประสานไตรรัตน์วรกุลก็บอกด้วยนะคะว่าอัตราเงินเฟ้อก็จะมีการดูแลนะคะไม่ให้สูงจนเป็นผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะก็ต้องติดตามหลายปัจจัยนะคะที่อาจจะกระทบเพราะว่าในช่วงหลังจากนี้เดือนเมษายนนะคะทางรัฐบาลจะมีการเดินหน้านโยบายการปรับค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทต่อวันนะคะให้มาอยู่ในอัตราที่พี่น้องประชาชนนั้นจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะเรื่องนี้เนี่ยอาจจะทำให้กระทบต่อเงินเฟ้อเล็กน้อยนะคะแต่ว่าทางแบงก์ชาติก็จะมีการจับตาแล้วก็ควบคุมนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เงินเฟ้อนั้นกระทบต่อเศรษฐกิจนะคะในขณะที่ฝั่งกระทรวงพาณิชย์เองก็ออกมาบอกนะคะว่าจะมีการควบคุมราคาสินค้าไม่ให้ไปกระทบต่อเงินเฟ้อก็ส่งต่อกันเป็นทอดๆไปนะคะถึงแม้ว่าจะยืนยันกันแบบนี้แต่ในฝั่งของผู้ประกอบการตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่าน้ำมันเนี่ยแพงเหลือเกินนะคะล่าสุดเนี่ยทางประธานชมรมผู้ประกอบการรถโดยสารประจำทางนะคะหมวดที่สี่หรือว่ารถสองแถวนั่นเองนะคะคุณฉัตรชัยผู้วาทรบอกนะคะว่าตอนนี้ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาสูงนะคะถึง สามสิบสองบาทสามสิบสาม สตางค์นะคะทำให้สมาชิกชมรมของรถสองแถวที่เป็นผู้ประกอบการทั้งหมดเนี่ยสามสิบรายทั่วกรุงเทพมหานครเนี่ยจะต้องแบกรับส่วนต่างนะคะส่วนต่างจากราคาที่เขามีการ ใช้นะคะน้ำมันในการวิ่งรถเนี่ยกับรายได้ที่เขาหามาเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กันนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยแบกรับขาดทุนไว้ สามหมื่น กว่าบาทนะคะตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นการขาดทุนจากราคาน้ำมันนะคะก่อนหน้านี้ทางชมรมเคยมีการขอให้ทางด้านคณะกรรมการ ควบคุมการขนส่งทางบกเนี่ยพิจารณาปรับเพิ่มจาก ห้าบาทห้าสิบ ไปเป็น แปด บาทแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีความคืบหน้านะคะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าถ้าหากว่ายังไม่มีความคืบหน้านะคะไม่อนุมัติให้ขึ้นเนี่ยทางชมรมจะมีการรวมตัวกันนำรถสองแถวนะคะที่วิ่งอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็ต่างจังหวัด สองพัน คันไปชุมนุมที่กระทรวงคมนาคมนะคะในขณะที่ราคาของสินค้าปรับเพิ่มสูงแบบนี้นะคะมีอีกหนึ่งตัวค่ะที่จะขึ้นแน่ๆก็คือข้าวหอมมะลินะคะล่าสุดทางนายกสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทยคุณสมเกียรติมัคยาธรออกมาบอกแล้วนะคะว่าหลังเทศกาลสงกรานต์นี้นะผู้ชม จะมีการปรับขึ้นข้าวหอมมะลินะคะขนาด ห้า กิโลกรัมนะคะอีกถุงละ สิบ บาทนะคะเพราะว่าต้นทุนวัตถุดิบราคาน้ำมันค่าแรงเนี่ยปรับเพิ่มหมดเลยนะคะเดือนเมษายนนี้ใครที่ทานข้าวหอมมะลิอยู่เตรียมควักกระเป๋าเพิ่มอีกนะคะสิบ บาทต่อถุงขนาด ห้า กิโลกรัมนะคะส่วนข้าวขาวเขายืนยันว่ายังไม่ขึ้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเก็บเกี่ยวข้าวนาปรังนะคะประมาณเมษาถึงพฤษภาเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าที่จะกังวลมากนักแต่หอมมะลิขึ้นแน่นอนนะคะ มาปิดท้ายบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันนะคะที่ขึ้นอีกตัวหนึ่งก็คือดัชนีหุ้นนะคะแต่เป็นไปทิศทางสดใสนะคะเพราะว่าดัชนีหุ้นไทยนั้นปรากฏว่าเช้าวันนี้เปิดตลาดยืนในแดนบวกนะคะแล้วก็ปิดครึ่งเช้าทะยานขึ้นมาถึง สิบเอ็ดจุดเก้าหก จุดนะคะยืนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดสามศูนย์ จุดมูลค่าการซื้อขายคึกคักนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทมาดูราคาทองคำกันบ้างค่ะทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะคะช่วงเช้าที่ผ่านมาทำให้ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขายออก สองหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นสามพันแปดร้อยสิบ บาทขายออก สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ช่วงนี้ไปพักโฆษณากันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาดูข่าวข่าวต่างประเทศกันค่ะ